สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Social Syndrome หรือโลกโซเชียล เป็นเรื่องราวด้านมืดของสังคมยุคออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป คนก้มหน้าก้มตาอยู่แต่กับหน้าจอโทรศัพท์ และสนใจแต่สิ่งที่เป็นกระแสสังคม จนบางที เราอาจจะเผลอทำลายชีวิตใครสักคนผ่านตัวหนังสือ โดยที่เราอาจรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ตอนที่ 1 The Lucky One เปิดฉากมาที่มิวมิน ไอดอลอันดับหนึ่งชื่อดัง ที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์น้ำดื่มแมนเวย์ที่ตอนนี้มีลุ้นกิจกรรมรับรางวัลพิเศษจากใต้ฝา โดยผู้โชคดีจะได้อยู่กับมิวมินแบบส่วนตัวหนึ่งคืน ในโรงแรมสุดหรู และสามารถทำอะไรกับเธอก็ได้ ภายในระยะเวลาดังกล่าว แคมเปญนี้ทำให้หลายคนสนใจ และมาต่อแถวเพื่อซื้อน้ำแมนเวย์นี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งปอมเด็กหนุ่มที่ชื่นชอบมิวมินมาก เขาก็ได้มาต่อแถวซื้อเพื่อลุ้นรางวัลด้วย หลายๆคนพากันเหมาไปจนเกือบหมด เหลือให้ปอมเพียงแค่ 5 ขวด จากนั้นปอมก็กลับมาที่ห้องของเขา ซึ่งเขาได้อยู่กับเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าบีส และพวกเขาทั้งสองคนก็ชื่นชอบมิวมินเหมือนกัน แต่เหมือนว่าบีสจะคลั่งมากเกินไป จนไม่สนใจทำงาน ปอมก็บ่นเป็นชุด เพราะเขาต้องคอยหางานมาให้ตลอด ซึ่งบีสได้ทำงานรับจ้างลงโปรแกรม แต่บีสก็ไม่สนใจ บอกว่าเดี๋ยวกูทำเอง ปอมก็บอกว่าช่วยกันหน่อยไม่ได้หรอวะ มึงก็รู้ว่ากูไม่ได้ทำงานประจำแล้ว เงินเดือนเดือนนี้ก็ไม่รู้จะจ่ายค่าหอพอหรือเปล่า บีสก็บอกว่ารู้แล้ว และนั่งดูดน้ำแมนเวย์ที่ซื้อมาอย่างสบายใจ ปอมหันไปเห็นฝาขวดแมนเวย์ที่วางอยู่บนโต๊ะเต็มไปหมด แต่บีก็รู้ว่าปอมคิดอะไรอยู่ เลยบอกว่าอย่านะอย่านะ กูเห็นสายตามึง มึงจะขโมยฝาของกูใช่ไหม ปอมก็บอกว่ากูไม่เอาของมึงหรอก ของกูก็มีเหมือนกันจากนั้นบีสก็เอาข่าวให้ปอมดู ตอนที่สังคมกำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เรื่องที่บริษัทน้ำแมนเวย์ให้มิวมินอยู่กับผู้โชคดี2คนในโรงแรม ซึ่งหลายๆคนก็วิจารณ์กันไม่ค่อยดีนัก รวมถึงตัวผลิตภัณฑ์เองก็ด้วย เนื่องจากมีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะมากเกินไป อาจเป็นอันตรายต่อผู้ดื่มได้ บีสได้ยินแบบนั้นก็โมโหมาก แต่ที่ซื้อมาก็เพราะว่าทำเพื่อมิวมินทั้งนั้น สักพักกลุ่มแฟนคลับของมิวมินก็เริ่มรวมตัวกัน พอไม่เห็นด้วยกับการที่เอาไอดอลมาขายในทางที่ผิด ปอมก็ถามบีสว่ามึงก็เห็นด้วยกับเขาเหรอวะ บีสก็บอกว่ากูจะกินครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเว้ย ปอมก็ได้หันไปดูรูปของมิวมินด้วยสีหน้าที่ดูมีความหวัง จากนั้นก็มีคนตั้งคำถามขึ้นว่า คุณคิดว่ามิวมินได้ส่วนแบ่งจากการขายแมนเวย์ครั้งนี้หรือไม่ ซึ่ง 82% ลงว่าได้อยู่แล้ว ทางด้านของมิวมินที่มาออกรายการกลับโดนบางคนต่อว่าว่าทำไมต้องแอ๊บแบ๊วทำท่าเหมือนคนปกติไม่ได้หรอ แถมยังว่าเสียหายเรื่องแคมเปญน้ำดื่ม ปอมที่อยู่ในนั้นก็ลุกขึ้นมาปกป้อง และต่อว่าทุกคนในงานที่มาดูถูกและซ้ำเติมมิวมิน แต่จริงๆแล้วปอมนั้นได้เม้นลงกระทู้ที่มีคนตั้งขึ้นมาว่ามิวมิน หลังจากวันนั้นเขาก็ไปตามซื้อน้ำแมนเวย์เพื่อเอาฝาไปลุ้นรางวัลและบอกกับแม่ของเขาว่าเดือนนี้ไม่ได้โอนเงินให้นะครับแม่ช่วงนี้ปอมช็อตตัดมาที่ผู้รายงานข่าวได้เอาภาพที่มิวมินอยู่กับชายสูงอายุที่นั่งอยู่บนรถเข็นซึ่งชาวเน็ตก็บอกว่าชายคนนั้นคือพ่อของมิวมินทำให้หลายคนเริ่มเข้าใจที่มิวมินมาทำงานก็เพื่อหาเงินรักษาคุณพ่อรวมถึงบีสเองก็ด้วยเขากลับมาซื้อน้ำแมนเวย์อีกครั้งเพราะคิดว่าเขาอาจจะคิดผิดไปและในกลุ่มแฟนคลับก็จะกลับมาซื้อแมนเวย์อีกครั้งแต่จะไม่ส่งฝาลุ้นรางวัลกันตัดมาที่มิวมินกำลังทักทายแฟนคลับจู่ๆก็มีคนพูดแซะมิวมินขึ้นมาเรื่องที่เธอหาเงินไปรักษาคุณพ่อปอมก็ออกมาปกป้องอีกครั้งโดยการโพสต์ลงโซเชียลสักพักแม่ของปอมก็โทรมาบอกว่าพ่อล้มในห้องน้ำแต่ตอนนี้แม่พามาหาหมอแล้วทำให้ปอมรู้สึกเครียดมากวันต่อมาซันเจ้าของเครื่องดื่มแมนเวย์ได้มาออกข่าวกับประสบโชคแกนนำเครือข่ายรักวัฒนธรรมและได้มีการเถียงกันเรื่องที่คุณซันทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องแต่คุณซันก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นแค่รางวัลแต่เพียงแค่รางวัลของเขาไม่ใช่เงินพวกเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมาทำให้ปอมได้ยินแบบนั้นรู้สึกไม่ค่อยดีสักพักผู้ชายสองคนก็เดินคุยกันมาบอกว่าเขาซื้อเครื่องดื่มแมนเวย์ทุกวันเลยและถ้าได้อยู่กับมิวมินสองคนมึงว่าน้องเขาจะยังแอ๊บแบ๊วอยู่ปะวะปอมได้ยินแบบนั้นก็บอกกับสองคนก่อนจะไปว่าจะพูดอะไรให้เกียรติมิวมินเขาด้วยนะครับวันต่อมาปอมก็ไปซื้อเครื่องดื่มแมนเวย์เหมือนทุกๆวันแต่วันนี้ของหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยปอมเลยกลับมาที่ห้องเพื่อส่งรหัสลุ้นรางวัลใต้ฝาและวันประกาศรายชื่อผู้โชคดีก็มาถึงซึ่งคนที่ได้ก็คือปอมปอมได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากจากนั้นข่าวที่ปอมได้เป็นผู้โชคดีก็ดังไปทั่วทำให้หลายๆคนมองมาที่เขาด้วยสายตาแปลกๆจู่ๆใครบางคนก็ส่งข้อความมาขู่ว่าไม่อยากเจ็บตัวมึงอย่ารับรางวัลเด็ดขาดกูขอเตือนแถมยังมีคนโทรมาต่อว่าอีกทำให้บีทรู้สึกสงสัยปอมเลยถามบีทว่าเขาควรสละสิทธิ์ดีไหมแต่แล้วคุณซันเจ้าของแมนเวย์ก็ติดต่อมาเพื่อให้ปอมไปออกรายการกับเขาเมื่อถึงวันบีทก็ตามติดปอมไปด้วยพิธีกรก็สัมภาษณ์ปอมว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีนี้ปอมก็บอกว่าเขาดีใจทั้งๆที่ไม่ได้ส่งเยอะเท่าคนอื่นผมคงโชคดีมากจริงๆแหละครับและคำถามที่2ความพิเศษอะไรในตัวมิวมินที่ทำให้คุณชอบเธอมากๆปอมก็นึกย้อนกลับไปเมื่อ3ปีก่อนตอนที่เขาตกงานและไม่รู้จะไปทางไหนต่อดีในตอนนั้นมีคอนเสิร์ตเล็กๆที่มิวมินขึ้นไปแสดงโชว์ปอมได้เห็นมิวมินครั้งแรกเขาก็โดนตกซะแล้วแถมบทเพลงของเธอมันคอยมาเติมเต็มให้เขาก้าวต่อไปเป็นเหตุผลที่ปอมติดตามและชื่นชอบเธอมาตลอดและพิธีกรก็ถามต่อว่าคุณเคยได้ใกล้ชิดกับมิวมินบ้างไหมครับปอมก็บอกว่าเคยครั้งหนึ่งครับแล้วก็เล่าย้อนกลับไปในตอนที่เขาได้ไปงานจับมือของมิวมินเขาเขินมากจนไม่ได้ชวนเธอคุยอะไรเลยจนใกล้หมดเวลาปอมก็ได้ยื่นจดหมายให้กับเธอไป ซึ่งมิวมินก็สัญญาว่าเธอจะอ่านมันแน่นอนคำถามสุดท้ายพิธีกรก็ถามกับปอมว่าหนึ่งคืนที่คุณจะใช้กับมิวมินเนี่ยคุณจะทำอะไรกับเธอปอมได้ยินแบบนั้นสีหน้าของเขาก็เหมือนกังวลพร้อมกับบีบมือของตัวเองอย่างแน่นจนพิธีกรเห็นท่าไม่ดีเขาก็เลยเอาทีวีมาให้ปอมดูซึ่งมิวมินได้แอบเข้าไปที่ห้องของเขาเพื่อทำความรู้จักกับผู้โชคดีให้มากขึ้นทั้งสองคนเห็นแบบนั้นก็ตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกหลังจากนั้นปอมก็ไปหาคุณซันเพื่อบอกว่าเขาจะสละสิทธิ์แต่จู่ๆใครบางคนก็โอนเงินเข้ามาในบัญชีของเขา 100,000 บาทและบอกว่าถ้าอยากรู้รายละเอียดเจอกันที่ลานจอดรถชั้น 12 ปอมเลยไปตามที่นัดดูและก็ได้เจอกับชายใส่สูทคนหนึ่งปอมเลยถามว่าคุณโอนเงินมาให้ผมทำไมหนุ่มแว่นก็บอกว่าพอดีมีคนอยากจะขอซื้อสิทธิ์รางวัลจากคุณถ้าคุณยอมขายผมจะโอนเงินให้คุณอีก 900,000 บาทรวมทั้งหมดเป็น1 ล้านบาทปอมก็ถามว่าแล้วเขาต้องทำยังไงบ้างหนุ่มแว่นก็บอกว่าให้ปอมทำตัวตามปกติขึ้นไปรับรางวัลที่เหลือเดี๋ยวเขาจะบอกเองว่าต้องทำยังไงและขอคำตอบภายในคืนนี้พอกลับมาถึงห้องปอมก็ยืนดูรูปของมิวมินจู่ๆแม่ของปอมก็โทรมาหาบอกว่าอาการของพ่อไม่ดีขึ้นเลยและพ่อต้องผ่าตัดน่าจะต้องใช้เงินเยอะเลยปอมที่ไม่มีทางเลือกเขาก็เลยตัดสินใจไปรับรางวัลและได้ตอบตกลงกับทางนั้นไป เมื่อมาถึงที่โรงแรมเขาก็ได้เจอกับมิวมินที่รออยู่ทำให้ปอมหัวใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูกแถมไม่เอ่ยปากพูดอะไรเลยสักคำจากนั้นมิวมินก็ไปเปลี่ยนชุดและทั้งสองก็มานั่งคุยกันปอมก็บอกว่าเราเคยเขียนจดหมายให้มิวมินด้วยนะซึ่งมิวมินก็จำได้ทุกประโยคที่ปอมเขียนให้ทำให้ปอมรู้สึกเขินมากที่มิวมินจำทุกอย่างได้หมดเลยมิวมินก็บอกว่าเธอประทับใจนี่นาและขอบคุณปอมที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอ จู่ๆหนุ่มแว่นก็ส่งข้อความมาบอกว่าได้เวลาแล้วปอมเลยบอกให้มิวมินไปรอในห้องเพราะเขามีเซอร์ไพรส์มาให้ก่อนที่มิวมินจะเข้าไปปอมก็ถามถึงพ่อของมิวมินว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างหายดีแล้วหรือยังมิวมินก็พยักหน้าตอบแล้วรีบเดินเข้าไป จากนั้นปอมก็เปิดประตูให้กับหนุ่มแว่นหนุ่มแว่นก็บอกว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเขาจะโอนเงินที่เหลือไปให้ปอมก็ถามว่ามิวมินจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครใช่ไหมแต่หนุ่มแว่นก็ไม่ตอบและรีบไล่ให้ปอมออกไปจากห้องนี้เมื่อปอมออกมาเขาก็นึกถึงภาพของมิวมินและความใส่ใจที่มิวมินมีต่อเขาปอมเลยตัดสินใจวิ่งกลับไปที่ห้องอีกครั้งและได้เห็นลุงประสบโชคกำลังจะทำไม่ดีกับมิวมินปอมก็เลยป้าบเข้าให้หนึ่งทีก่อนจะพามิวมินวิ่งหนีออกไป และในตอนนั้นได้มีการตั้งคำถามขึ้นมาว่าผ่านไปแล้วครึ่งวันคุณคิดว่าผู้โชคดีกับมิวมินจะจัดหนักกันขนาดไหนซึ่ง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ลงว่าจัดกันยันเช้า ตัดมาที่ปอมกับมิวมิน เมื่อมิวมินรู้ว่าปอมเองก็มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยทำให้เธอรู้สึกผิดหวังในตัวปอมมาก ปอมก็ขอโทษและอธิบายให้ฟัง ว่าเราไม่ได้อยากจะทำแบบนี้หรอก แต่มันจำเป็นจริงๆ พ่อเราเข้าโรงพยาบาล เราจำเป็นต้องใช้เงิน เธอก็น่าจะเข้าใจไม่ใช่หรอ เพราะเธอเองก็ต้องหาเงินมารักษาพ่อเหมือนกัน จากนั้นปอมก็จะโทรแจ้งตำรวจ แต่มิวมินก็ห้ามเอาไว้ เพราะถ้าตำรวจมาปอมเองก็จะโดนไปด้วย ปอมก็เลยถามว่าแล้วจะให้เขาทำยังไงล่ะ มิวมินก็บอกว่าเราสองคนแยกกันดีกว่า เพราะเธอไม่อยากอยู่กับปอมแล้ว ระหว่างที่ปอมเดินหงอยๆอยู่ เขาก็โดนพวกประสบโชคจับตัวไป ประสบโชคได้บอกกับปอม ว่าผมรอโอกาสนี้มานานกว่าจะได้ใกล้ชิดกับมิวมินขนาดนี้ ผมลงทุนไปเยอะกับการซื้อน้ำบ้าๆนี่ แถมยังเสียเวลามานั่งกรอกรหัสใต้ฝาอีก และคุณทำให้ฝันของผมสลาย ทั้งๆที่คุณรับเงินของผมไปแล้ว ปอมก็บอกว่าเขาจะคืนเงินให้ แต่ประสบโชคก็ไม่ยอม สั่งให้ลูกน้องเข้ามายำมาม่าปอม สักพักใครบางคนก็ส่งคลิปมาให้ดู เป็นคลิปที่ประสบโชคกำลังจัดการกับปอมอยู่ ซึ่งโทรศัพท์ของปอมได้เปิดกล้องกับใครบางคนอยู่ จู่ๆมิวมินก็โทรมาหาประสบโชค และขู่ว่าถ้าไม่เลิกยุ่งกับพวกเธอ เธอจะเอาคลิปนี้ไปโพสต์ทำให้ประสบโชคต้องยอมปล่อยไป แต่ก่อนจะไป ประสบโชคก็ได้ให้หมัดเป็นของฝากทำให้ปอมหมดสติไปจนเช้า และเมื่อตื่นมา ปอมก็พบว่ามิวมินยืนรออยู่ มิวมินก็ชวนให้ปอมออกไปจากห้องนี้ด้วยกัน พอรู้ว่าพวกนักข่าวต้องมาดักรออยู่แน่ๆ ปอมก็บอกว่าถ้าเรายืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรกัน เธอก็ยังเป็นไอดอลได้อยู่นะ มิวมินก็ได้แต่ยิ้มรับและไม่ได้พูดอะไร เมื่อลิฟต์เปิด นักข่าวก็พากันถามถึงเรื่องเมื่อคืนนี้ ปอมก็บอกว่าเรานั่งคุยกันเฉยๆ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ ทำให้วันต่อมา มิวมินได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นไอดอลไป จนวันหนึ่งปอมได้เจอกับคุณซันที่มาดักรอเพื่อเอาจดหมายฉบับหนึ่งที่มิวมินเป็นคนฝากมาให้ปอมก็ถามว่าตอนนี้มิวมินอยู่ที่ไหนคุณซันก็บอกว่าเธอไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้วงานนี้เธอได้ไปเยอะทำให้ปอมรู้สึกสงสัยคุณซันก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดนะมิวมินต่างหากที่เป็นคนคิดเพราะอาชีพไอดอลมันอยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็มีเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนที่มิวมินเลยใช้โอกาสนี้รีบโกยปอมก็เลยถามหาพ่อของมิวมินคุณซันก็บอกว่าถ้าผมตอบคำถามนี้ไปมันก็จะมีคำถามอื่นๆตามมาอีกเพลงที่คุณได้ยินเป็นเสียงของเธอจริงๆหรือเปล่าชื่อมิวมินเป็นชื่อจริงๆของเธอหรือเปล่าหรือคุณเป็นผู้โชคดีจริงๆหรือเปล่าซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเป็นฝีมือของมิวมินเธอเป็นคนเลือกให้ปอมเป็นผู้โชคดีพอเธอได้รวบรวมและเก็บข้อมูลของเขามาตลอดและรู้ว่าถ้าเลือกปอมไปทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนแถมข้อความในจดหมายที่ปอมเป็นคนเขียนให้เธอเธอก็นั่งท่องจำมันจนได้และโกหกว่าเธอประทับใจปอมปอมที่รู้แบบนั้นก็ถึงกับช็อกไปไม่เป็นเลยหลังจากนั้นเขาก็นั่งดูเช็ค1 ล้านบาทที่มิวมินให้มาจู่ๆบิ๊กก็เรียกปอมให้ไปดูไอดอลคนใหม่ปอมก็ยิ้มหัวเราะออกมาก่อนจะลุกไปเปิดใจให้กับไอดอลคนใหม่แล้วเขาก็ได้เอาภาพเก่าๆของมิวมินออกไปจากกำแพงจนหมดแล้วตอนที่1ก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้า บ๊ายบาย